ค่ะ กราบสวัสดีงามๆ พ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนเนาะค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง Pore Pharoi ค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็เป็นบรรยากาศดีๆ อยู่ลานธรรมแม่ชีไสยะคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ สำหรับ FC แฟนช่องเนาะค่ะ ที่เข้ามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วเนาะค่ะ ถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่อง สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ค่ะ เพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆ เด็ดๆ จากทางช่อง Pore Pharoi เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ เมื่อวานนี้ก็มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นหลายๆ อย่างค่ะพี่น้องค่ะ ซึ่งไปขอดอกไม้สวรรค์อยู่ถ้ำผาขาวหรือว่าถ้ำพระเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ ก็มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นหลายๆ อย่างค่ะพี่น้องค่ะ เนื่องจาก โอ้ เป็นเรื่องที่มหัศจรรย์ มีฮอดน้ำอมฤตค่ะพี่น้องค่ะ ที่เพิ่นหยดลงมาจากหินย้อยหินหยดหั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ โอ้ เป็นบุญหูบุญตาค่ะพี่น้องค่ะ ที่ได้พบได้พ้อเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับ FC แฟนช่องเนาะค่ะ ที่ร่วมอนุโมทนาบุญกับแม่ชีไสยะเฮามา ก็ขอให้ได้กลับไปร้อยเท่าพันเท่าทวีคูณ ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขเบิดเปิดเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับผู้ที่ถามมาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แอดเนาะค่ะ มีเคล็ดลับอีหยังแน่เนาะค่ะ ดีๆ เนาะค่ะ แม่ชีเพิ่นมีเคล็ดลับดีๆ เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ที่เนื่องจากบูชาวัตถุมงคลไปแล้ว อยากได้โชคได้หมาน องค์ประกอบแบบใดแน่เนาะค่ะ ที่ว่าสิเฮ็ดให้เฮาปัง เฮาดัง เฮาเด่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ในด้านการงานการเงินเนาะค่ะพี่น้องค่ะ การค้าการขายเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แล้วข้อสำคัญเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ฝากถึงคุณแม่ๆ เนาะค่ะ หรือว่าพี่ๆ น้องๆ เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ที่ได้บูชาวัตถุมงคลไปยังบ่ปังเนาะค่ะ ให้โทรมาถามแม่ชีไสยะเฮาได้เลยค่ะพี่น้องค่ะ ว่ามันขาดอันใดไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แล้วสิได้ปังกันค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็ซื้อเลขสุยหน้าสุยหลังเนาะค่ะ เสี่ยงโชคยามใดผิดแต้มหนึ่ง ขึ้นลงแต้มหนึ่งจังซี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ มีเคล็ดลับดีๆ ฝากต้อนเนาะค่ะ สำหรับผู้ที่ตั้งจิตอธิษฐานเนาะค่ะ บ่ว่าสิอยากเป็นครีบองค์ปู่ก็ดีเนาะค่ะพี่น้องค่ะ นี่ครีบองค์ปู่ค่ะ ครีบองค์ปู่พญานาคเขาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ครีบองค์ปู่ บ่ว่าสิเป็นเจ็ดก็ดีเนาะค่ะ เจ็ดละ 79 บาทเนาะค่ะ ความยาว 16 เมตรนั่นออกไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ความยาว 16 เมตรก็ออก เจ็ดละ 79 779 ก็ออกไปแล้ว เหลือครีบเนาะค่ะ 99 เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เหลือครีบองค์ปู่ แล้วก็สิเป็นความสูงค่ะพี่น้องค่ะ ความสูงขององค์ปู่ค่ะพี่น้อง ความสูงขององค์ปู่นี่ก็สิอยู่ 4 เมตร 90 ค่ะพี่น้องค่ะ 4 เมตร 90 เนาะค่ะ ก็ยังบ่ออกเลยค่ะ ตัวนี้เด้อพี่น้องค่ะ ฝากไว้เนาะค่ะ ค่ะ เพื่อบุญสัมพันธ์เนาะค่ะ จุดธูปเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อธิษฐานจิตถึงองค์ปู่ ขอให้ผู้ข้าได้ฮ่วมเฮ็ดฮ่วมสร้างเนาะค่ะพี่น้องค่ะ กับองค์ปู่นาคราชเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ขอให้องค์ปู่นี่ไปดลบันดาลให้เฮาได้โชคได้หมาน เพื่อที่สิได้มาฮ่วมเฮ็ดฮ่วมสร้างเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ นี่แหละค่ะ ผ่านมาแล้วเนาะค่ะ 65% แล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ก็สิเหลือส่วน มีเจ้าภาพเบิดเปิดเลอค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าเจ้าภาพแบบบ่แล้วค่ะพี่น้องค่ะ มันก็ยังสิขาดไปอีก 35% ค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับ FC แฟนช่องอยากฮ่วมเฮ็ดฮ่วมสร้างก็ติดต่อมาได้ค่ะพี่น้อง ทางด้านเจ้าภาพทราย เจ้าภาพหินเนาะค่ะพี่น้องเนาะ หินนี่ก็ยังขาดอยู่เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ หินก็ยังขาดอยู่ค่ะ รถหนึ่งก็ 400 เนาะค่ะ หินเนาะค่ะ ทรายคิวหนึ่งก็ 400 ค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ สำหรับ FC แฟนช่องอยากหนุนดวง อยากเปิดโชค อยากเปิดทรัพย์กับแม่ชีไสยะเฮาก็ติดต่อมาได้ค่ะพี่น้องค่ะ เบอร์โทรแม่ชีแอดขึ้นให้ทุกคลิปเด้อ ถ้าเกี่ยวกันกับแม่ชีไสยะนี่ แอดสิขึ้นเบอร์โทรลาวเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดมีปัญหาข้องใจอีหยังเนาะค่ะ เป็นหยังมันค่อยบ่ราบบ่ลื่นบ่ไหลก็ให้ติดต่อหรือว่าโทรมาปรึกษาหารือแม่ชีเฮาได้เนาะค่ะ ช่วงนี้เพิ่นกำลังสิใกล้สิฉันจังหันแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ตอนเช้ามาสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็มาบำเพ็ญอยู่นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ เพิ่นเปิดดอกกุหลาบนี่ บ่มีผู้ใดให้ก็ลูกก็ขอได้เด้อนี่แม่ค่ะ สาธุเด้อแม่เด้อ เพราะว่าบ่มีอัน
บ่มีผู้ใดมอบให้ก็เก็บเอาเองโลดลูก
โอ้ สิมาเก็บเอาเด้อแม่ ดอกนี่จองแล้วนี่นะ <laughs> วันวาเลนไทน์บ่มีผู้บ่าวฝากต้อนพี่น้องค่ะ เฮาก็มาเก็บเอาของแม่ชีนี่ก็ได้ดอกเนาะ
เอานำสวนนี่ลูก
เก็บเอานำสวน <laughs> เนาะ โอ้ มันก็ง่ายๆแน่เนาะแม่เนาะ เดี๋ยวสิได้ถ่ายรูปอันอ้างเขาเจ้าอยู่ได้นี่ว่าได้ดอกกุหลาบอยู่ได้ดอกหนึ่งเก็บเอาว่า <laughs> ค่ะแม่จ๋า เป็นจังไดแน่ค่ะ ไปถ้ำผาขาวมาเมื่อวานนี่ นิมิตดีบ่ หรือว่าช่วงนั่งกรรมฐานนั่งสมาธินี่ เป็นตา FC แฟนช่องได้โชคได้หมานนำบ่ค่ะแม่คะ
ห่วย ซาใจความคิดของแม่นั่น มานั่งสมาธิอยู่นี่ก็แนมไปเห็น เห็นตั้งอยู่ต้นไม้อีก
บ่
นั่งสมาธิเห็นอยู่ต้นไม้ ออกจากสมาธิเลยไปแนมเบิ่งลูก
ค่ะ
ก็เห็นอีหลี
โตที่เฮาเห็นมานั่นล่ะ
ก็ตัวเดียวกันนั่นล่ะกับอยู่ถ้ำผาขาวแต่ว่าตัวสามตัวนี้เป็น
โอ้
9995
โอ้ 995 เนาะ จ้ะ สามตัวเนาะ
จ้ะ
โอ้ สามดอกนี่เนาะ
จ้ะ มันตรงกันปานนี้ สิบ่อันยกเข้าอันกองสลากพุ่นบ่ลูก
ว้าย มั่นใจปานนั้นพุ้นติแม่ โอ้ เนาะ เป็นตายก ห้วย พี่น้องคะ งวดนี้มีสิทธิ์เนาะค่ะ มีสิทธิ์ จ้ะ มีลุ้นได้ยกเข้ากองสลากเลยเด้อค่ะ
มันตรงกันนะลูก
โอ้ มันตรงกัน
สองตัวกับว่าซั่นกับ
เป๊ะ
0 กับ 1 มันเป๊ะคือกัน
โอ้ 0 กับ 1 นี่เป๊ะเลย
จ้ะ เพิ่นให้ตั้งแต่อยู่ลานถ้ำสิไปพุ่นก็ยังไปไล่ตัวเก่าอยู่
โอ้ ไปฮอดถ้ำผาขาวก็ยังได้ตัวเก่าเนาะแม่เนาะ
จ้ะ แม่คิดว่าแม่ จังได๋ก็ยกกองสลากแน่นอนนะ
โอ้ ยกเค้ากองสลากเลยงวดนี้
ยกเค้ากองสลาก
โอ้ ตามที่แม่ไปเห็นองค์ปู่องค์ย่าเพิ่นออกมาต้อนรับจังซั่น แม่เป็นจังได๋ มีความรู้สึกปลื้มปิติอิหยังบ่แม่ แบบ
แบบที่ว่าดีใจ
อ๋อ
ดีใจ ดีใจแบบที่ว่าคือเฮาอันไปหันมานี่มาพ้ออันพ่อแม่เฮานี่นะ
โอ้
มาเห็นพ่อเห็นแม่
โอ้ เดี๋ยวเบิ่งลูกสิ ขออนุญาตส่องตรงนี้เด้อ ป้าด เพิ่นคือมาตรงน้ำคักแน่แท้พี่น้อง เดี๋ยว เหดน้ำใส่ปานใดเปียกมอดยอดบ่หนีพี่น้องเอ้ย มาโพดมาโพดแท้แม่พุ้นน่ะ เออ เสยตุ้ยเลยเนาะเจ้าเนาะ ก็คิดบ่ว่าสิหนี บ่คิดว่าข่อยสิคล้องไปก้อยได้ตินี่ เออ เจ้าก็คือเสยตุ้ยเตยเว้ยแท้ พุ้นน่ะพี่น้องค่ะ ติ บ่คิด โอ้ อยู่เขตพระราชทานแม่ เนาะ อยู่เขตปลอดภัยเนาะเจ้าเนาะ เสยตุ้ย
ผู้ใดทำลายเพิ่นเด้
เออ พุ่น <laughs> หดน้ำไปบ่ได้ก็บ่เปียก กินน้ำเสยพี่น้องค่ะ โอ้ มันเป็นตะเงิดตะงออีกจังหนึ่งเด้อค่ะ พี่น้องนี่ เพิ่นพุ่นน่ะ กายขากำกายทั้งตีนทั้งมือ กินน้ำเสยพี่น้องค่ะ บ่ไปเลย โอ้ เป็นตะเงิดตะงอเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะเขาเจ้าว่าเพิ่นว่าเพิ่นมั่นใจ เพราะเพิ่นอยู่เขตอันพระราชทานเนาะ บ่ เอาเขตหยังก็
เขตอภัยทาน
เออ เขตอภัยทาน <laughs> อ้าว เว้าผิดพี่น้อง กราบขอโทษขออภัย เว้าผิดพี่น้องเอ้ย เว้าผิด เขตอภัยทาน มันเขตพระราชทาน <laughs> เขตอภัยทานเนาะค่ะ เพิ่นก็คิดว่า
มันอยู่นี่แล้วบ่มีไผทำลายเพิ่น
พี่น้อง อันนี้ก็เป็นตะงึดตะงอ เอาพี่น้องค่ะ 995 แล้วก็ 01 ค่ะ พี่น้องค่ะ คิดว่าได้ยกเค้ากองสลากแท้งวดนี้พี่น้องค่ะ เออ เอา ลองเบิ่งทีเด็ดเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ อีหยังมันก็เป็นไปได้เนาะค่ะ ตัวเลขแนวทาง แต่ก็อย่าลืมเด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะ บ่มีผู้ใดเก่งเกินเลขเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ มันบ่ออกตัวนี้ มันสิไปออกตัวใหม่พี่น้องค่ะ <laughs> บ่แม่นบ่ โอ้ <laughs> อวยมาเบิ่งแล้วแม่ เอา กะสิบ้าแหน่จักหน่อยอยู่ดอกค่ะ พี่น้องค่ะ แต่ว่าบ้าหั้นได้พอปัวพี่น้องค่ะ สิพอกระเทินนะ คันจะเอาไปส่งศรีธัญญาเพิ่นก็บ่รับบัดนะพี่น้อง เออ
ซ้ำพอกระเทินเขาบ่รับ
เออ มันเกิดเพิ่นเบิ่งในแม่ เพิ่นเห็นมาเฮ็ดตาปิ๊บๆ จะเฮา มันเป็นตาเข้าอีหลีติเลขหั่นน่ะ เป็นตายกเค้ากองสลากได้อยู่บ่
เข้ากองสลากได้บ่
บัดนี้ล่ะ บัดลอตเตอรี่สิบ่มีขายงวดหน้าพี่น้อง <laughs> เออ เนาะพี่น้องเนาะ เอา บ่ได้เว้าก็บ่ได้หัว บ่หยอกก็บ่ได้หัวเนาะค่ะพี่น้องค่ะ บ่ได้เว้า อย่าซีเรียสเลยเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเฮา ตัวเลขแนวทางมันเป็นเงินเทวบุตรเทวดา เป็นบุญเก่าบุญหลังที่เฮาสะสมมาเนาะค่ะ บุญฮอดเฮาก็ได้พี่น้องค่ะ ถ้าบุญฮอด บุญถึงอีหลีเฮาก็สิได้หยังก่อนล่ะ พ้นทุกข์ถึงสุขไปนำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็จะได้ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างองค์ปู่เนาะแม่เนาะ
จ้า
เอา เจ้าบ่ไปข่อยสิไปแล้วเด้อ เจ้านอนเซยอยู่หั่นล่ะ เจ้าแบบถ่ากินน้ำนำแม่ชีอยู่หั่นล่ะ ข่อยสิไปแล้วบาดเนี่ย ข่อยสิไปสัมภาษณ์แม่ชีก่อน เป็นจั่งใดเลขตัวนี้เป็นตา มีนาขายนา มีบ้านขายบ้านอยู่บ่ บัดสุดท้ายก็สิบ่ได้ไปนอนวัดซะบ่เนาะ <laughs> พี่น้องนะ เอาไปถามความมั่นใจนำแม่เพิ่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เว้าหยอกเว้าหัวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อย่าไปซีเรียสเนาะค่ะ จั่งใดก็ผู้ใดบ่ข้ามโฆษณาก็ขอให้ถืกรางวัลที่ 1 เนาะแม่เนาะ
จ้า
แม่จ๋าบัดนี้ถามความมั่นใจจักหน่อยได้บัดนี้แม่คะ มันเป็นตายกเค้ากองสลากเขาอีหลีติแม่
โอ้ย ก็ความฝันเนาะลูกเนาะ ความฝันก็ฝันไปซั่นล่ะ
เออเนาะ ยังก็เขาเจ้าวาจั่งสิได้
ฝันเป็นจริงนะคะ ฝันเป็นจริงลูก
ถ้าฝันเป็นจริงมันยังก็
จ้า
เชื่อความฝันเสียพันเสียหมื่น เชื่อผู้อื่นหมดหมื่นหมดแสน
จ้า
แต่คันมั่นใจกับแม่ชีเฮาก็ลงทุนได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ มักกะจัด ขัดกะผ่านค่ะ ทางช่องเสนอไปเป็นเพียงแนวทางฝากต้อนเท่านั้นเนาะค่ะ ถืกผิดก็อย่าว่ากันเนาะแม่เนาะ
จ้า
ค่ะ บุญพาวาสนามีสิได้เฮ็ดฮ่วมเฮ็ดฮ่วมสร้าง มันอาจสิเป๊ะเป๊ะสามตัวตรงๆ เนาะแม่เนาะ จ้า สามตัวตรงๆ มันก็เป็นไปได้ค่ะพี่น้องค่ะ เพราะฉะนั้นก็พิจารณาเงินในกระเป๋าเฮา ใหญ่ไผตั๋วไผต้มได้ค่ะพี่น้องค่ะ มักจัดขัดผ่านค่ะ ค่ะแม่คะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆ ค่ะแม่ค่ะ สาธุเจ้าค่ะ
สาธุลูก สาธุ